หนึ่งใน choice ในการใช้งานที่ดีมากๆนะครับเวลาที่คุณใช้จ่ายในต่างประเทศครับนั่นก็คือบัตร Travel Card นั่นเอง วันนี้ครับผมอยากจะมาแนะนำนะครับบัตรเจ้าตัวนี้เลย ตัวนี้ครับคือเจ้าตัวบัตรนะครับเจ้าตัว KBank YouTrip นั่นเองนะครับซึ่งเป็น Travel Card ที่น่าสนใจมากๆ จะน่าสนใจยังไงนะครับวันนี้ไปชมกันครับใครที่ตามผมอยู่บ้างนะครับก็จะทราบนะว่าผมเป็นมนุษย์นะครับที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นค่อนข้างจะบ่อยมากๆนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับในการที่เราไปเที่ยวญี่ปุ่นเนาะการใช้งานการ์ดนะครับเจ้าตัวบัตรตัวเนี้ยบัตร Travel Card นะครับถือว่าเป็นหนึ่งนะครับในสิ่งที่ค่อนข้างจะสะดวกเนาะเพราะว่าในปัจจุบันนะครับก็ถือว่าเป็นยุคนะครับของเจ้าตัว cashless นะครับแบบสุดๆนั่นเองครับจะใช้งานอะไรนะครับช้อปปิ้งอะไรก็เอาไปแตะจ่ายนะครับหรือว่ารูดบัตรได้ง่ายมากๆนะครับกับเจ้าตัว YouTrip โดยบอกไว้เลยนะครับว่าเจ้าตัว YouTrip เป็นผู้ชนะนะครับในการใช้งานของผมนะครับทุกทริปไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นนะครับหรือประเทศอื่นด้วยนั่นเอง โดยเจ้าตัวบัตร YouTrip นะครับเท่าที่ผมใช้งานมานะต้องบอกว่าเป็นบัตรนะครับที่มี rate การแลกที่ดีมากๆนะครับหรือว่าสกุลไหนนะครับไม่สามารถมีการแลกในเจ้าตัวแอปพลิเคชันได้ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเจ้าตัว YouTrip เนาะจะรองรับนะครับทั้งหมดมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ สกุลเงินนะครับที่เจ้าตัว Mastercard นะครับตัวนี้รองรับกันเลยทีเดียว บอกเลยนะครับว่าสามารถใช้งานนะครับได้ทุกประเทศทั่วโลกเลยที่คนไทยไปกัน โดยที่เรานะครับโอนเงินโนจากเจ้าตัวแอป KBank นะครับเข้ามาเจ้าตัวแอปตัวนี้นะครับเจ้าตัวแอป YouTrip ตัวนี้เป็นเงินบาทไทยนะครับก็สามารถแปะนะครับแลกจ่ายได้เลยแล้วก็ได้ rate นะครับที่ดีมากๆครับ โดยตอนนี้เจ้าตัว YouTrip นะครับก็สามารถแลกเก็บนะครับสกุลเงินได้ถึง สิบ ประเทศด้วยกันนะครับแน่นอนว่ามีประเทศนะครับที่คนไทยเราไปกันบ่อยมากๆนะครับทั้งญี่ปุ่นที่เป็นเงินเยนเนาะ ยู เอส Euro นะครับดอลลาร์ออสเตรเลียดอลลาร์สิงคโปร์ดอลลาร์แคนาดาปอนด์นะครับแล้วก็ตัวฟรังก์สวิสนะครับก็สามารถแลกนะครับเก็บนะครับซึ่งการแลกสกุลเงินนะครับถามว่ามันมีไว้ทำอะไรใช่ไหมคือมันเป็นการล็อก rate นะครับคือโอเคแหละเจ้าตัว YouTrip ตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลก แต่ถ้าเรานะครับเรามี plan ที่จะไปเช่นคุณจะไปญี่ปุ่นเนาะแล้วคุณเห็นว่าเฮ้ย rate ช่วงนี้นะครับมันดีจังและคิดว่ามันน่าจะขึ้น คุณก็สามารถเอาเงินไทยนะครับเข้าไปล็อกนะครับแล้วก็เก็บโนได้ที่เจ้าตัวแอป YouTrip นะครับแล้วก็เรานะจะได้ rate ที่ค่อนข้างจะถูกนะครับแล้วก็นำเจ้าตัวนี้นะครับไปใช้ ในประเทศนะครับที่เราวางแผนจะไปด้วยนั่นเองก็ถือว่าเป็นการ save ค่าใช้จ่ายของเรานะครับโดยปกติแล้วเนาะเวลาที่เราใช้ Travel Card นะครับไม่ว่าจะเป็นใบไหนเนาะมันจะไม่มีค่าเจ้าตัว เอฟ เอ็กซ์ Rate นะครับ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ให้คุณกวนใจเหมือนกันที่คุณใช้เจ้าตัวบัตรเครดิตเนาะแต่สิ่งที่ YouTrip นะครับนั้นดีกว่านั้นมากๆก็คือเจ้าตัวเนี้ยหนึ่งนะครับจะไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับเจ้าตัวรายปีให้คุณกวนใจครับสองนะครับสามารถสมัครง่ายนะครับแล้วก็ยืนยันตัวตนเนาะได้ที่แอป K Plus นั่นเอง แล้วก็ที่สำคัญครับไม่มีค่าธรรมเนียมรายปี ซึ่งสิ่งที่เจ้าตัว YouTrip ตัวนี้นะครับมันดีกว่าบัตรอื่นๆใน Travel Card ด้วยกัน นอกจาก สาม อย่างที่ผมพูดมาเมื่อกี้เนาะก็จะมีนะครับตัวนี้สามารถกดนะครับเจ้าตัว เอ ที เอ็ม ในตู้ต่างประเทศนะครับโดยที่คุณจะไม่เสียค่าธรรมเนียมเลยนั่นเองนะครับแม้ว่าประเทศญี่ปุ่นนะครับจะเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะ cashless นะครับอยู่เยอะประมาณหนึ่งเนาะแต่ก็ต้องบอกครับว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ค่อนข้างจะจำเป็นแล้วมันก็ยังคงต้องใช้เงินสดนะครับในประเทศญี่ปุ่นอยู่ เช่นการที่คุณนะครับต้องเติมเจ้าตัวบัตรซุยกะอย่างเงี้ย มันก็ยังคงนะครับต้องใช้เงินสดไม่ว่าคุณจะเติมที่ไหนเนาะเติมที่ ร้านเซเว่นเอยอะไรเอยนะครับกับคุณก็ยังคงต้องใช้เงินสดอยู่ดี ซึ่งถ้าอย่างญี่ปุ่นนะครับเราก็สามารถไปกดนะครับเงินโดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับได้ผ่านเจ้าตัวตู้ เอ ที เอ็ม ทั้ง เซเว่น Bank Aeon นะครับแล้วก็ Japan Post นะครับก็ค่อนข้างจะครอบคลุมมากๆแหละครับสำหรับประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าสิ่งที่มันไม่ได้เสียค่าธรรมเนียมตรงนี้มันจะเป็นส่วนนะครับของเจ้าตัวธนาคารต้นทางเนาะก็คือฝั่ง YouTrip นั่นเอง ซึ่งต้องบอกนะครับว่าในบางตู้นะครับมันก็จะมีค่าธรรมเนียมของตู้นั้นๆก็อาจจะต้องลองไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตู้นั้นมีการเสียค่าธรรมเนียมของตู้นั้นไหม แต่ถ้าในฝั่งนะครับของเจ้าตัวค่าธรรมเนียมของเจ้าตัวบัตรตัวเนี้ยจะไม่มีครับในส่วนนั้นนั่นเอง การสมัครนะครับเจ้าตัวบัตร YouTrip นั้นนะครับก็ต้องบอกว่าง่ายมากๆครับเพียงแค่คุณโหลดนะครับเจ้าตัวแอปพลิเคชัน YouTrip ตัวนี้มาก็สามารถลงทะเบียนนะครับได้ง่ายๆเนาะกรอกนิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ยืนยันตัวตนเนาะผ่านเจ้าตัวแอปพลิเคชันนะครับ K Plus นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการสมัครเจ้าตัวบัตร YouTrip ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ YouTube นะครับไว้ให้ที่ด้านบนเนาะแต่เดี๋ยวผมนะครับจะพาดูเนาะว่าเจ้าตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับสามารถทำอะไรได้บ้างนั่นเองครับเรามาดูเจ้าตัวแอปพลิเคชัน YouTrip นะครับว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ข้างๆเนาะตัวนี้นะครับอ่ะแน่นอนนะว่าเราสามารถกด Top Up ได้นะครับซึ่งพอเรากด Top Up อ่ะมันเราก็สามารถใส่ข้อมูลไว้ได้นะว่าเฮ้ยอยากได้ Top Up เท่าไหร่สองร้อยอ่านี้ซึ่งตัวนี้มันจะมาที่เจ้าตัวแอปพลิเคชัน K Plus นะครับแล้วก็สามารถเติมเงินได้นั่นเองผมขออนุญาตเติมเงินสักครู่เนาะแล้วก็เมื่อเรานะครับกลับมาที่เจ้าตัวแอปพลิเคชัน YouTrip เนาะมันก็จะขึ้นนะครับเจ้าตัว Activity เลยว่าเราเพิ่งเติมเงินไปนะครับเมื่อกี้ผมเติมเงินไปห้าร้อยบาทอันที่สองนะครับที่อยากจะบอกก็คือเจ้าตัว Exchange นะครับตัวนี้มันก็คือเจ้าตัว Smart Exchange เนาะมันจะขึ้นเจ้าตัวเงินมาเลยว่าเฮ้ยเรานะครับมีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่นั่นเองซึ่งอย่างที่บอกไปเนาะว่าเจ้าตัวแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับก็สามารถแลกนะครับได้ค่อนข้างจะหลากหลายมากๆเช่นอ่ะเป็น ยู เอส ดี เอยนะครับเป็น Japan นะครับเป็นเยนเป็นยูโรนะครับเป็นฮ่องกงดอลลาร์นะครับเป็นออสเตรเลียดอลลาร์เป็นเจ้าตัวปอนด์นะครับเป็นสิงคโปร์ดอลลาร์แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวฟรังก์สวิสโนแล้วก็แคนาดาดอลลาร์นั่นเองนะครับเช่นอ่ะผมมี plan ที่จะไปญี่ปุ่นเนาะผมก็กด next นะครับแล้วก็กดแลกไว้เลยเราอยากใช้เงินไทยเท่าไหร่นะครับอ่ะผมอยากใช้สองร้อยบาท แค่เนี้ยมันก็จะแปลงเงินนะครับเป็นเงินเยนว่าเฮ้ยคุณจะได้เงินเยนเท่าไหร่เนาะแล้วก็กด Smart นะครับแค่เนี้ยคุณก็สามารถแลกนะครับเจ้าตัวสกุลเงินได้อย่างง่ายดายมากๆครับแล้วก็หลักๆนะครับอันสุดท้ายก็จะเป็นเจ้าตัวการ์ดตัวนี้นะครับว่าเฮ้ยเราอยากล็อกนะครับเจ้าตัวนี้ไหมเผื่อคุณยังอยู่ในไทยเนาะแล้วคุณยังไม่ต้องการใช้เจ้าตัว YouTrip อะการที่มันล็อกนะครับมันก็จะปลอดภัยนะครับกับเงินในกระเป๋าของคุณนะครับมากกว่านั่นเองครับอีกหนึ่งสิ่งที่ผมค่อนข้างจะชอบมากนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัว YouTrip นะครับทั้งหมดเลยก็คือจะมีหน้าสิทธิประโยชน์นะครับที่เรียกว่า YouTrip Perk นั่นเองครับซึ่งหน้านี้จะเป็นรวมหน้าสิทธิประโยชน์นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไทยหรือต่างประเทศก็สามารถใช้งานได้เนาะซึ่งเจ้าตัวหน้า YouTrip Perk ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูเนาะก็จะมีส่วนลดต่างๆนะครับเช่นเจ้าตัว Agoda เจ็ดเปอร์เซ็นต์ Booking สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่ามีส่วนลดต่างๆเพิ่มนะครับให้เราสามารถใช้จ่ายนะครับได้ประหยัดมากยิ่งขึ้นแล้วก็จริงๆนะครับก็ต้องบอกมีโปรโมชั่นต่างๆนะครับตลอดทั้งปีสำหรับเจ้าตัวบัตรตัวนี้นะครับ YouTrip นั่นเอง นอกจากนี้นะครับเจ้าตัว YouTrip ใบนี้นะครับก็ยังมีโปรแกรมเจ้าตัว Reference โปรแกรมนะครับซึ่งที่ถ้าเรานะครับชวนเพื่อนเรามาใช้นะครับเราก็จะได้เงินคืนนะครับหนึ่งร้อย บาท ทั้งเรานะครับแล้วก็เพื่อนถือว่าเป็นโปรโมชั่นในการเชิญชวนเพื่อนนะครับที่คุ้มค่ามากๆเลยครับจากประสบการณ์ครับการที่ผมไปเที่ยวนะครับต่างประเทศบ้างเรื่อยๆนะครับก็ต้องบอกว่าข้อดีของการใช้งาน Travel Card นะครับอย่างแรกเลยคือคุณไม่ต้องพกเงินสดเยอะครับแม้ว่าทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยเมืองนอกมีการ cashless นะครับค่อนข้างจะสูงมากๆแต่ยังในสถานที่บางที่ก็นะครับก็จะไม่รองรับเช่นคุณไปกดตู้ราเมงคุณเติมเงินซุยกะอะไรพวกนี้มันก็จะไม่ได้รองรับเลยขนาดนั้นก็ต้องใช้เงินสดนะครับอยู่ดีนั่นเองซึ่งตัวนี้อย่างที่บอกนะครับก็สามารถไปกด เอ ที เอ็ม นะครับได้โดยที่ไม่มีค่าธรรมเนียมครับหรือถ้าคุณต้องการใช้ cashless นะครับตัวนี้ก็สามารถแตะรูดนะครับต่างๆได้อย่างง่ายดายเหมือนคุณใช้บัตรเครดิตเลยนั่นเองแต่ไม่มีค่า เอฟ เอ็กซ์ Rate สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จากประสบการณ์ครับข้อดีของการที่เราใช้ Travel Card นะครับก็ต้องบอกว่ามันสะดวกสุดๆไปเลยนะครับสามารถแตะนะครับรูดจ่ายนะครับได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เพลิดเพลินมากๆเนาะแต่ถ้าใครต้องการใช้เงินสดอยู่ก็สามารถเอาบัตรเจ้าตัวนี้นะครับไปกด เอ ที เอ็ม ที่เมืองนอกได้โดยที่ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับของเจ้าตัวบัตรเลยนั่นเองก็ถือว่าค่อนข้างจะสะดวกนะครับในการใช้งานมากๆส่วนตัวแล้วเป็นคนที่ไม่ได้พกนะครับเงินสดไปต่างประเทศเยอะอ่ะอย่างญี่ปุ่นผมก็จะพกไปแบบ สามหมื่น เยน สี่หมื่น เยนนะครับซึ่งบางทีก็อาจจะไม่พอผมก็สามารถนะครับใช้เจ้าตัวบัตร YouTrip ตัวเนี้ยกดนะครับเพื่อเอาไปใช้จ่ายอื่นๆได้สำหรับสถานที่ที่ต้องการเงินสดด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ทำให้เรานะครับไม่ต้องพะวงเนาะเวลาที่คุณไปต่างประเทศแล้วต้องพกเงินสดกลัวหายนู่นนี่นะครับการที่เรามีเงินน้อยๆนะครับมันก็ดีกว่าแล้วก็ save เรานะครับมากกว่าด้วยนั่นเองครับรวมๆแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าผม happy มากๆเนาะกับการใช้เจ้าตัว YouTrip ตัวนี้นะครับจริงๆต้องบอกว่าผมเป็นคนที่ใช้ YouTrip นะครับตั้งแต่ล็อตแรกๆเลยนะครับผมมีบัตรเจ้าตัวเก่าด้วยแล้วก็เปลี่ยนไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนนะครับมาเจ้าตัวบัตรตัวนี้เนาะเวลาที่ผมใช้เจ้าตัวบัตร YouTrip ตัวนี้นะครับเวลาผมเดินทางไปต่างประเทศก็ได้ rate นะครับที่ดีเวลาที่ผมวางแผนนะครับไปประเทศไหนนะครับช่วงไหนค่าเงินถูกก็สามารถแลกนะครับแล้วก็ล็อก rate เอาไว้ได้เลยนั่นเองหรือถ้าเกิดอุบัติเหตุนะครับต้องใช้เงินสดจริงๆก็สามารถเอาเจ้าตัวนี้ไปนะครับกดเงินสดผ่านเจ้าตัวตู้ เอ ที เอ็ม นะครับได้ทั่วโลกเลยโดยที่เรานะครับไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมไปอีกครับใครที่กำลังดูเจ้าตัว Travel Card นะครับสักใบหนึ่งก็อยากให้มาลองดูนะครับเจ้าตัว YouTrip ดูผมมองว่านะครับตัวนี้เป็นหนึ่งในบัตร Travel Card ที่มีสิทธิประโยชน์ค่อนข้างจะดีมากๆครับถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์นะครับการสมัครเจ้าตัว YouTrip เนาะไว้ที่ด้านใต้นี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง First-Blog ผมด้วยส่วนวันนี้ผม First ครับขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ